เพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมผมไม่เคยไปมองว่าโอ้โหผมร่ำรวย ผมมีชื่อเสียงมากกว่า ผมแก่กว่าโอ้โอ้ไม่ละตราบใดถ้าเราไปนั่งฟังเนี่ยนะคือเฮ้ยคนที่อยู่ข้างหน้าคือคนที่ให้ความรู้เรา
สำเร็จกว่า <laughs> ไม่คิดเลย
เราต้อง respect เขานั่นแหละ
ตะกี้พอพี่อุ๊ดเล่าเรื่องการเรียนรู้ในหลักสูตรผมอยากถามหนึ่งแล้วเป็นเรื่องที่ติดใจสงสัยมามากว่าพี่อุ๊ดเป็นคนที่ประสบความสำเร็จธุรกิจก็เป็นหลักหมื่นล้านพนักงานก็เป็นหลายพันคนเวลาที่เราไปนั่งเป็นนักเรียนนะครับพี่อุ๊ดซึ่งบางทีแบบขออนุญาตพูดว่าแบบอาจารย์ผู้สอนเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าเราเลยเนี่ยพี่อุ๊ดแบบปรับอารมณ์ความรู้สึกยังไงเพื่อแบบเฮ้ยเราก็ไปนั่งเรียนกับคนที่อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าเราเนี่ยพี่อุ๊ดมีความคิดหรือ
โอ้ไม่เลยไม่เลยไม่เลย
mindset ยังไงครับ
คือคนเราเนี่ยมันมันเก่งคนละด้าน
ครับ
ใช่ไหมเอออาจารย์ผู้บรรยายแต่ละท่านเนี่ยไม่ว่าท่านเป็นผู้บรรยายหรือว่าท่านเออเป็นคนที่มาจากองค์กรอื่นๆเนี่ยนะครับอ่าผมก็เก่งเรื่องประกันของผมเนี่ยแหละอาจารย์หรือผู้บรรยายแต่ละท่านเนี่ยท่านก็เก่งเรื่องของท่าน ผมไม่เคยไปมองว่าโอ้โหผมร่ำรวย ผมมีชื่อเสียงมากกว่า ผมแก่กว่าโอ้โอ้ไม่ละตราบใดถ้าเราไปนั่งฟังเนี่ยนะคือเฮ้ยคนที่อยู่ข้างหน้าคือคนที่ให้ความรู้เรา
สำเร็จกว่า <laughs> ไม่คิดเลย
เราต้อง respect เขานั่นแหละ อายุน้อยกว่าการศึกษาน้อยกว่าโอ้ไม่ละเรามาเรามาเรียนจากเขาอะเนี่ยไหมคุณคุณก็ต้องก็ต้องเคารพเขา
โอ้ ครับ โอ้เป็น mindset ที่ผมว่าน่ารักมากครับเพราะว่าพี่อุ๊ดเป็นผู้ที่แบบมีประสบการณ์มากแล้วก็ประสบความสำเร็จสูงเนี่ยเป็นต้นแบบของการที่เป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้ว
โอ้ครับครับ
พร้อมที่จะเรียนรู้ได้